สวัสดีครับแหล่งกบดานวันนี้ครับหลายคนน่าจะเห็นจากปกคลิปแล้วเทมจะพาทุกคนครับไปทำความรู้จักกับอาชีพสามล้อปั่นครับแต่วินที่เราจะไปไม่ใช่วินที่ใช้สำหรับการท่องเที่ยวหรือว่าพาไปชมเมืองหรืออะไรเงี้ยครับแต่เป็นวินที่ใช้ในชีวิตประจำวันใช้ในการโดยสารจริงๆอยู่ที่ซอยติวานนท์สามจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคมาถึงแล้วครับซอย ติวานนท์สามนี่เห็นไหม ซอยนี้ครับเป็นซอยที่เทมบอกว่าจะมีพี่ๆวินสามล้อถีบครับคือที่ตั้งวินที่เขาจะอยู่ตรงนู้น ไหมเอ่ย นี่นี่จะอยู่ประมาณตรงนู้น แต่ว่าตอนนี้เป็นช่วง prime time ที่เขาแปดโมงครับช่วงนี้คนน่าจะใช้บริการเยอะเดี๋ยวเรานั่งรอพี่ๆเขา ปั่นกันเสร็จแล้วกลับมาวินแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ๆเขากัน แล้วเขาวิ่งกี่โมงครับ
แต่เช้ามืดอ่ะ
ตั้งแต่เช้ามืดเลยครับ
ตีตีสามตีสี่นี่มีแล้วแหละแต่มันเดี๋ยวนี้มีน้อยไม่เหมือนก่อนก่อนนั้นน่ะ ก่อนนั้นจะเป็นร้อยร้อยคันเดี๋ยวนี้ก็ เหลือถึงสิบคันหรือเปล่าไม่รู้
ครับแต่เขามีมานานแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อสามล้อมีตั้งแต่ได้เริ่มรายการเลยตั้งแต่ต้นต้นก็มีก็ซอยนี้ทีแรกอะเป็นเจ้าของ
ครับ
ส่วนบุคคลนะ
ครับ
เออทุกวันนี้ไม่มี ไม่มีวินเพราะว่าเจ้าของซอยเขาไม่ให้มี
ไม่มีวินที่ว่าคือไม่มีวินมอเตอร์ไซค์
อ่าใช่ไม่มีวิน
มีแต่สามล้อใช่ไหมครับ
มีแต่สามล้อหากินไง
ตั้งแต่พ่อเด็กๆเลยไหมครับ
อ่าใช่ตอนเด็กๆนั่นน่ะ
ต่ำๆก็มีสี่สิบห้าสิบปีนะพ่อนะ
อืมใช่ตั้งแต่เริ่มแรกมีสามล้ออะ ยุคมีสามล้อใหม่ๆอ่ะ
แต่คนในซอยนี้เขาก็ยังยังนั่งกันอยู่ใช่ไหมครับ
มีแต่คนแก่นั่ง
มีแต่คนแก่นั่งแหละ
เออวัยรุ่นนี่คือนั่งมอเตอร์ไซค์หมดแล้ว
ครับ และ
เนี่ยสามล้อเนี่ยมาเนี่ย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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ตอนนี้ครับพี่ๆเขาเริ่มมาประจำที่กันที่วินแล้วเดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่ๆเขากันเรื่องอาชีพของนักปั่นสามล้อจะมีสองคนที่เราจะคุยด้วยคนแรกคือพี่นันอีกคนหนึ่งคือพี่สาวครับแต่เดี๋ยวเราไปคุยกันที่ท้ายซอยเพราะว่าตรงเนี้ยเสียงดังมากๆเดี๋ยวเราขึ้นรถแล้วไปกันไป พี่สาวปั่นสามล้อมากี่ปีครับ
สามสิบปีแล้ว
สามสิบแล้ว
ครับ
เคยทำอาชีพก่อนไหม
หลายรอบแล้วไปกลับบ้างว่ากลับไปเดี๋ยวสองเดือนสามเดือนก็กลับมา
ไปกลับ ปั่นต่อ
มาบัดต่อ
คิดถึงสามล้อ
ครับ <laughs> แต่ก่อนทุกวันนี้มันหายากแล้ว
อ่า
คนไม่ค่อยมี
ครับ แต่หายากจริงนะ
<coughs> ไม่ มันไม่เหมือนแต่
ผมไม่เจอเลยอ่ะ
ครับ
เอาที่แบบปกติเราจะเจอกันแบบใช้คำว่ายังไงดีอะเจอปั่นแบบพาชมที่ท่องเที่ยวอะไรเงี้ยแต่ปั่นเพื่อเข้าบ้านใช้เดินทางเงี้ยไม่ค่อยมีนะ
ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมี
ก็มีปั่นก็ไปทำงานแล้วก็กลับทำงานไปทำงานเนี้ย
ครับ
ถ้าจะไปท่องเที่ยวไหนมันไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวมันไกล
ครับ อันนี้ก็เป็นแบบนี้เลยแต่ในซอยนี้เขาจะไม่ให้จัดตั้งวินในซอย
อ่าไม่ให้ตั้งฮะแต่วิ่งเข้ามาส่งคนได้
ครับ ครับ
เขาอนุรักษ์สามล้อไว้ไง
อ๋อ แล้วรถพวกนี้ไปซื้อที่ไหนครับ
ฮะของเราเองซื้อมาสมัยนานแล้ว
มันเป็นร้านทำเลยครับ
อ่ามันทำสมัยก่อนอยู่วรจักรไง
คันเท่าไหร่ครับซื้อมา
โอ้สมัยก่อนก็แพงหลายหมื่นเหมือนกัน
หลายหมื่นแล้ว
อ่า
อ๋อเราซื้อมือหนึ่งมาแล้ว
ถ้ามือหนึ่งนี่ก็ตอนตอนนี้ก็ก็ร่วมแสนนะเจ็ดแปดหมื่นนะ
ครับ พาดูหน่อยพาดูหน่อยพาดูรถหน่อย
มันเดิมทีมันจังหวัดนครราชสีมาเป็นคนผลิตมา
ครับออกมาก่อนผลิตที่โคราชเลยครับ
อ่าเป็นนายทหารอากาศนะผลิตขึ้นมาแต่ก่อนเป็นรถ เจ๊กวิ่งนะ
ครับ
แล้วมาจักรยานดัดแปลงแล้วก็กว่าจะมาเป็นแบบเนี้ย
อืม
มันก็ใช้เวลาตอนนี้มันก็มีกระจายไปหลายยี่ห้อคนจงคนจีนมาทำมันก็เป็นยี่ห้อไป
ครับ
ของเดิมทีมันตั้งการนางฟ้า
แต่คันนี้เป็นแบบ คืออะไรครับยี่ห้อครับ
ยี่ห้อนางฟ้าอ่าแล้วเดี๋ยวนี้ก็มาเพียวเสงปอฮะ
ยี่ห้อนางฟ้า
เหรียญตัง
อืม
สิงโตทองก็เปลี่ยนไปหลายเจ้าไปนะ
ครับ
แต่ถ้าไปวรจักรเนี่ยเขาจะให้ดูรูปในที่ถ่ายไว้
ครับ
เขาจะไม่ต่อให้หรอก
อ๋อ
อย่างน้อยเราต้องมีถึงสามหมื่นก่อนจ่ายเขาเขาถึงจะต่อให้
โห แพงเนี่ย
เพราะว่าเกิดเราให้เขาพันสองพันเราไม่ไปเอาเขาต่อมาฟรีจะไปขายใคร
ครับ หลักๆก็เห็นล้อเหมือนทั่วไปเลย
ทั่วไปนะฮะ
แล้วก็มา ที่เปลี่ยนจากนี่ก็คือตีโครง
มีแค่สีข้างล่างมีแหนบ
ครับ แล้วก็ติดเบาะตรงนี้
กระบะก็เป็นกระบะไม้ไม้สัก
ครับ เป็นไม้มะสัก
ไม้สัก
ไม้สัก
อ่า
คือตรงไหนครับก็คืออันนี้
แล้ว เนี่ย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 
ทั้งแผงนี่เลย
เนี่ยเป็นไม้สัก
อ๋อเป็นไม้สักหมดเลย
ไม้ขุดนะ
ครับ แล้วก็ขึ้นโครง
อ่าจนมาสมัยนี้เป็นพวกไม้ขนุนไม้มะม่วงกันหมดละ
ครับ
ไม่มีละไม้สัก
ที่แพงก็คือแพงอันนี้นะ
อ่ากระบะ
อืม จริงๆเขามีกำหนดแล้ว ไม่นานว่าต้องใหญ่ขนาดไหนอะไรเงี้ย
เท่านี้
ส่วนใหญ่ก็เท่านี้
ดั้งเดิมฮะ
อืม
นั่งเลยสองคน
ทำให้ใหญ่กว่านี้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้
มันจะ balance กันไม่ได้
อืม ที่บอกว่าเมื่อกี้มันขึ้นง่ายเพราะมันมีที่ขึ้นตรงนี้นะ
หาที่พักเท้าแล้วก็ดึงนั่งสบาย
อ่า แต่แต่ถ้าเทียบมันนั่ง
อ่าถ้านั่งคนเดียวมันก็สบายสองคนก็จะเบียดกันหน่อย
อ่า ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือมีร่ม
อ่ามีร่มฝนตกก็ไม่เปียกเรามีที่บังแดดบังฝน
อืม อ๋อมี มีที่บังด้วยครับ
เพราะนี่เราหุบลงมาได้
นี่นี่
กันฝน
อ่าประทุนเนี่ยเรากันฝน
กรณีต้องการความเป็นส่วนตัว
อ่า อ่านั่ง
ก็ได้
เนี่ย
ด้านหน้าด้านหลังพับได้หมดอันนั้น
อ่า
นี่หยังแล้ว
ไม่เป็นไรช่างมัน
ครับ
บังแดดได้หมดหน้าหลัง
ครับเหมือนเกวียนเกวียนแบบสมัยก่อนนะที่แบบความเป็นส่วนตัวแล้วก็ดึงหลังได้
อ่า อันนี้ก็จะ บังได้
อันนี้ในโหมดคนนั่งนะ
อ่า
โหสบาย
อ่า
วางของได้
อ่า
นั่งสองคนได้
สองคนได้
นั่งสองคนได้
อืม
มันมันกว้างแล้ว
ครับแล้วก็ไม่ติดด้วยถ้าเป็นนั่งวินมอเตอร์ไซค์ธรรมดานั่งแล้วหัวจะกระแทกกับหมวกกันน็อกข้างหน้าฮะ
อ่าอ่า อ่าเบียดเบียดกัน
อันนี้ไม่ต้องอันนี้มีที่เหลือระหว่างเข่าเดี๋ยวคืบหนึ่งได้ครับ
อ่าอ่า อ่าโอ้สบายแล้วก้นเราอยู่ตรงนี้
อืม ครับคืบหนึ่งเลย
อ่า
โอเคนี่ดีมาก
คนตัวสูงยังนั่งสบาย
ครับ อืม ลองปั่นหน่อยดีกว่า
เอาลองดู
ลอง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  โอ้สูงอันเนี้ย
อ่า ลองดู เดี๋ยวพาไปคว่ำกันแล้วกัน
<laughs> โอ้สูงอ่ะ
สูงถ้าคนไม่เกินละสูง ไม่ค่อยสั่นเลย
ครับ <laughs> ยากยากยากจริง
เบรกอยู่ข้างล่างนะ
เบรกอยู่ไหนครับ
เบรกอยู่ที่ขา
อ๋อเออผมลืมถามเลย
เนี่ยเบรกอยู่นี่นั่นเนี่ย
เออได้เบรก
อ๋ออันนี้เบรกเอาแล้วเวลาเบรก
ซ้ายเอาตีนซ้ายเหยียบ
เบรกขาซ้ายขาซ้ายเหยียบลงไปนี่
อ่า อ่าได้
อย่างนั้นมันก็อยู่แล้ว
นี่ โอ้
ต้นน่ะต้นเบรก
แล้วทำไมไม่ทำเบรกตรงนี้ครับ
ไม่อยู่แล้วครับ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
มันกำไม่ได้หรอก
อืมโอ้ตัวนึง โอ้ยากอ่ะ
ถ้าคนไม่เคยขี่คว่ำ
ครับ โอ้ผมนึกว่าขี่ง่าย
ขนาดเราขี่ก็นานๆยังคว่ำเลยถ้าเลี้ยวฉุกเฉินแต่เลี้ยวก็คว่ำเลย
อ๋อ แล้วมีอุบัติเหตุบ่อยไหมครับนะ
ก็ไม่ค่อยมีแล้วครับเพราะเราไปเรื่อยๆเราไม่ได้รีบ
ไม่มี อืม
เราจากรถที่เมามาชนเราแค่นั้น
<laughs> ถ้าสมมติอยากเป็น คนปั่นสามล้อถีบต้องทำยังไงบ้าง
มันก็ต้องหัดขี่ให้เป็นนั่นแหละ
อ่า
อ่า
เริ่มต้น
อ่าต้องหัดขี่ให้เป็นเกิดไม่เป็นก็พาผู้โดยสารไม่ความเดือดร้อนอีก
อืมแล้วต้องไปสมัครที่ไหนหรืออะไรไงครับ
ไม่ฮะเรามีรถมามีเสื้อวินไปติดต่อเจ้าของซอยขอเสื้อวินนะฮะ
อืม ก็ถ้ามาถึงซอยติวานนท์สามก็ทักได้เลย
ฮะ ครับ
เดินไปบอกบอกเขาว่า
จะมาขี่สามล้อ
ทำไมขี่สามล้อแล้วเขาจะให้เราอะไรมาบ้างครับ
อ่า ก็ให้เสื้อเรามาตัวนึงแหละเราก็หารถเอา
ในวินมีกี่คน
ตอนนี้เหลือประมาณสิบกว่าคันนึง
ตอนนี้ สิบกว่าคันนะ
นะ
เรามีการจัดคิวจัดยังไงกันยังไงครับ
ก็เนี่ยก็ต่อวินกันนะ ใครมาก่อนก็ไปแล้วก็วนกันอยู่นี่แหละ
อืม
แต่เมื่อผมมาจอดคันหนึ่งคันสองคันสามมาเงี้ยอ่ะคันหนึ่งไปคันสองก็เลื่อนไปเงี้ย
ครับ
ตามคิวกัน
แล้วระหว่างทางรับได้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดเป็นวินมอไซค์
ได้ได้แล้วถ้ามีผู้โดยสารเรียก
อืม
แต่ถ้ารถสามล้อจอดตามซอยเราก็รับไม่ได้
ครับ
ต้องให้รถที่เขาจอดรับ
อืม
ถ้าหนักไม่มีรถเนี่ยเรารับได้
ครับ
นะ
เขามีกำหนดไหมว่าต้องวิ่งกี่โมงถึงกี่โมงอะไร
ไม่นะแล้วแต่เราเราเหนื่อยก็เข้าบ้าน
เหนื่อย <laughs> ก็คือผัดกันตามนั้น
อ่า บาง อ่าบางคนก็วิ่งทั้งวันก็มีแล้วก็จอดพักตามร่มๆเนี่ยแหละ
ครับ อืม
ทีง่วงแล้วก็นอนตามรถร่มๆเนี่ย
เออ
มีคนเราก็ไป
ครับแล้วคนแบบไหนที่มานั่งสามล้อเรา
ก็คนในชุมชนนะฮะตามซอยเนี่ยพนักงานเนี่ย
ครับ
นักเรียนอะไรเงี้ยเราได้เปรียบกว่าคืนหนึ่งนั่งสองคนได้
นั่งสองคนได้
อ่าสองบางคนเขาก็ไม่ขึ้นวินอย่างพวกคนไปซื้อของมาเต็มนะ ตรงเตงขึ้นวินแล้วก็นั่งสามล้อ
ครับ
อย่างพวกแม่ค้าไปตลาดเนี้ยบางคนเขาว่านั่งสามล้อเพราะเขาเคยชินไง
ครับ
บางทีคนแก่ๆไม่กล้านั่งหรอกมอเตอร์ไซค์วินน่ะ
ครับ
ก็นั่งสามล้อ
ครับอ๋อแต่มันขึ้นลงกว่าสะดวกกว่ามอไซค์ด้วยเพราะว่าเพราะมันไม่ต้องมีไม่ต้องถีบขาตั้งลงนะ
สะดวกกว่าฮะ ฮะ ใช่
อ่าไม่มี
วางได้เลย
อันนี้ก็
ขาตั้งไม่มี
ขึ้นได้เลยแต่บางคนแก่ๆแล้วก็จอดเทียบฟุตบาทนะเขาขึ้นง่ายๆ
อืม อ่า อ่า
นะ
พูดเรื่องรายได้หน่อยได้วันหนึ่งกี่บาทครับ
โอ้เดี๋ยวนี้มันก็ไม่เหมือนแต่ก่อนนะ
เราแน่นอนไม่ได้
อืม
ไม่ได้นอนไม่ได้
บางทีก็สามร้อยบางทีก็สี่ร้อย
อ่า อ่าอ่า
สี่ร้อย
อ่า มัน
แล้วช่วงพีคๆได้เท่าไหร่ครับ
มัน วันละสิบคันละสิบบาท
สิบ
อ่า
คนละสิบบาท
รอบ
รอบละสิบบาทเนี่ย
อืม
เออ
รอบละอ่ะ
อ่า
สองคันก็ยี่สิบ
ใกล้
จากนี้ไปปากซอยสิบบาท
ใกล้ ใกล้ไกลแค่ไหนก็สิบบาท
อ่า
สิบบาทนั่นแหละ
อ่าถ้าบางคนก็ใจดีเขาให้ละสิบห้ายี่สิบ
อืม
มันแล้วแต่
นี่ ระยะทางก็จากต้นซอยมาท้ายซอยอ่ะเราก็
อ่า
ก็หนึ่งกิโล
ประมาณหนึ่งกิโล
ประมาณกิโล
ครับ เราสามารถไปไกลนอกจากซอยนี้ได้เขาให้ออกแมพจริงๆแล้ว
ออกออกได้
ไปได้
ออกได้
นะบางทีเราเลี้ยวไปออกทางเซเว่นแล้วก็ไปรถไฟฟ้าเงี้ย
อืมแล้วอย่างนั้นเราจะคิดคิดยังไงอ่ะคิดเงินยังไงอ่ะ
ก็ ก็ยี่สิบสามสิบไปแหละไปรถไฟฟ้าฮะ
ที่จะสามสิบ เรากำหนดเองได้
อ่าแล้วแต่บางทีเขาให้เขาบอกเราเต็มที่เราก็ยี่สิบ
อืม
บางคนเขาก็ให้สี่สิบบาง
บางคน อ่าแล้วแต่
ครับ
คนก็ให้สามสิบ
มันแล้วแต่ไง
เราแน่นอนไม่ได้
อ่า
แล้วแต่ผู้โดยสาร
อย่างนี้วันหนึ่งก็จะได้ประมาณสามสี่ร้อย
อ่าประมาณนั้นนะ
แล้วช่วงที่ไม่ดีที่สุดได้กี่บาท
ก่อนช่วงวันหยุดนี่แหละ
ครับ
ยิ่งเทศกาลสงกรานต์เนี่ยจะไปหาคนไม่มีหรอก
อืม อืม อย่างนั้นกี่บาทได้ครับถ้าเกิด
ก็แล้วตีละสองร้อยอ่ะ
สองร้อย
อ่าหากค่ากินก็จะหมดแล้ว
ก็ยัง อืม แล้วทำไมถึงไม่ไปขับวินมอเตอร์ไซค์ทำไมถึงเลือกสามล้อถีบ
โอ้โห ค่าเสื้อตัวหลายหมื่น
อืม
จะเอาเงินที่ไหนไปซื้อ
ครับ
ใช่ไหมสามล้อเรานี่ไม่ต้องลงทุนอะไรเราซื้อมีแต่รถมันสักคันก็พอแล้ว
อืม อืม
แล้วก็ไปขอเสื้อวินนั่นนั่นไหนทั้งเสียข้าว เสื้ออีก
ครับ
ไม่ต้องเสียค่าน้ำมันนี่นี่เราไม่ต้องเสียออกแต่กำลัง
อืม
แข็งแรงมีซะอีกด้วย
ครับ พี่สาวว่าไงพี่สาวทำไมถึงไม่ไปขับวิน
อายุมากแล้วไป
อายุมาก
ครับ
รับงานเขาก็ไม่รับ
แล้วไง อืม
แต่ก็ไม่มีกำหนดอายุนะ
เราเอาเราเราอย่างนี้
ฮะ
ครับ
รับปั่นสามล้ออย่างนี้
สองคนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ผมเจ็ดสิบพอดี
เจ็ดสิบครับ
อ่า
ผมก็เจ็ดสิบสองครับ
เจ็ดสิบ
เกิดสองสี่เก้าเจ็ดอ่ะ
เจ็ดสิบว่า
เจ็ดสิบยังปั่นกันซิ่งๆอยู่เลย
ขนาดนี้
อ่า
นะ
ก็นี่แหละมาได้กำลังตอนนี้แหละ
อ่า ครับ อย่างแรกเลยคือ
เรื่อง
อืม
มันไม่ต้องเสียเงินรายวันไม่ต้องเติมน้ำมันนะแล้วก็ไม่ต้องไปซื้อเสื้อวินที่มันแพงมาก
อ่าอ่า อ่าได้
เราซื้อแค่รถแล้วก็ปั่นได้ตลอด
อ่า
คอย maintenance ซ่อมก็ซ่อมเองได้
อ่า ได้ซ่อมแล้วก็ซ่อมเราเอง
ครับ ข้อเสียในการทำอาชีพนี้มีอะไรบ้าง
ปวดข้อ
มันข้อหัวเข่าอย่างเดียว
อืม
แต่ถ้าเราปั่น
ชอบเป็นอย่างเงี้ย
เราปั่นเรื่อยๆก็จะไม่เป็นถ้าเราหยุดไปสักสองวันเอาแล้วมาขี่แล้วปวดนู่นปวดนี่
ครับ อืมเป็นเป็นข้อดีข้อเสียนะข้อดีคือได้ออกกำลังกายแต่ข้อสองคือ
อ่า อ่าออกกำลังกาย
มันก็ต้องใช้แรงทุกวันนะ
อ่า
ใช่แรงมาก
มันก็เลยนี่ อย่างที่สองคือเทมสารเทมเทว่าอันตราย
อ่าอ่าอันตรายเหมือนกัน
อันตรายเหมือนกันนะ
อืม
บางทีขี่ไปดีๆนี่
เขามาชนเราเฉยเลย
แซงซ้ายก็มี
อืม
อืม
มอเตอร์ไซค์อ่ะ
ครับ
มันเราต้องระวังอยู่เรื่อย
บางทีขี่แล้วคนเมามาชนโตแล้วก็มี
เจอบ่อยล่ะแซงซ้ายเนี่ยมันรถมันติดฝั่งนี้มันก็เขาก็แซงซ้ายเราเลย
อืม
อืมเนี่ยอันตราย
มันอันตรายนะ
อันตรายเพราะ
ครับอย่างที่สามคือเหนื่อยแน่นอน
มันก็ต้องมีเหนื่อยมั่งไม่เหนื่อยมั่งพักเรามีเวลาพักนะ
อืม
เหนื่อยก็พักไป
แต่เมื่อเราขี่ เราขี่ไปปากซอยเนี่ยกิโลเนี่ยเราก็มาจอดที่วินแล้วก็นั่งพักละ
อืม
ครับ
อ่า
พอมีคนเราก็ขี่เข้ามาแล้วก็มาพักแถวเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่เราวิ่งทั้งวันนะมาแหล่ง
หมุนเวียนอยู่แถวนี้แหละ
อืม
หมุนกลับไปกลับมา
อ่า เหมือนวิ่งเข้าวิ่งออกอย่างนี้แหละ
มาจอดนี่เนี่ยจอดนี่ก็พักอยู่ที่นี่แล้วก็
ครับ
อืม
ได้คนก็ออกไปไปพักที่โน่น
อืมบางที
อืม
ปากซอย
เราก็ขี่รถเปล่าเล่นไปงั้นนะเจอคนเราก็หลับ
เออ
แล้วมีอะไรอีกไหมข้อเสีย
ก็ไม่มีอะไรนะ
ก็ประมาณนี้นะ
อ่า
คิดว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ดีไหม
มันก็เป็นอาชีพอิสระถ้าเราขยันเราก็ได้เงินมากถ้าเราขี้เกียจเราก็ได้เงินน้อย
ครับ
บางคนขี่ไปเดี๋ยวเข้าบ้านละอะไรเงี้ยถ้าเราขี่ตื้ออยู่ทั้งวันมันก็ได้ตังค์
ครับ อืมแต่ว่ามันพอใช้พอกินพอใช้ใช่ไหม
มันก็พออยู่ได้คือไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินใคร
แต่เดี๋ยวนี้มีน้อยมาก
อ่าน้อยฮะ
ครับไม่มาก
ๆอาชีพนี้คิดว่าทำไมมันถึงมีน้อยครับ
ก็มันก็ คนแก่ก็เลิกก็ไม่มั่ง
อืม
บางคนก็ไปทำงานแล้วก็ไม่ขี่ก็มั่ง
อืม
ขายรถขายลากลับบ้านตายมั่งก็มี
อืม
อีกหน่อยก็จะไม่มีแล้วล่ะ
อ่า
อ่า
ก็หมดรุ่นนี้ก็ไม่มีแล้ว มันก็จะต้องสูญพันธุ์ไปแล้วล่ะสามล้อ
อืม
ถ้าสมมติวินเข้ามา วิ่งหมดแล้วสามล้อเลิกก็หมด
อืม ครับ
ก็ไม่มีที่จะไปขี่ไหนแล้วนะ